เพราะว่าเป็นจิตกุศล ถ้ามันรู้สึกหนักว่า อย่างโน้นอย่างนี้ถึงเวลาปฏิบัติแล้วอะไรแล้วอย่างนี้นะถ้ายังรู้สึกนี้อยู่จิตมันเป็นอกุศลเพราะว่ามันต้องการผลแล้วก็ไปยึดเกาะกับสภาวะที่คิดว่าดีบางอย่าง นะจิตมันจะหนัก จิตที่เป็นกุศลเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ เฉพาะตัวของมัน นะถ้าคนไหนเรียนอภิธรรมมาก็จะรู้ว่ามันจะมีอยู่6คู่ที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของจิตกุศล มี6คู่ เขาเรียกว่ายุคละธรรมหรือว่ายุคนธรรม นะมีจิตสงบ สงบเรียกว่าปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิกายปัสสัทธิเคยเรียนไหมมันจะมีคู่ของมัน มีความสงบมาก จิตนี้จะเบาสบายแล้วก็สงบที่มันสงบเพราะว่ามันเกิดจากความสุขปัสสัทธิตัวนี้มันเกิดจากจิตมันมีความสุขมาก เพราะว่าเวลาเรามีสติขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะมีเวทนาอยู่2อันเท่านั้นก็คือโสมนัสเวทนากับอุเบกขาเวทนา เมื่อมี2เวทนาแบบนี้บ่อยๆจิตมันจะมีความสุขโดยเฉพาะโสมนัสเวทนาปีติอะไรพวกนี้มันจะเย็นๆขึ้นมาบางทีปีตินะมันเหมือนน้ำแทรกขึ้นมาอยู่จากข้างในเลยแทรกแทรกแทรกขึ้นมาแทรกขึ้นมาทั่วไป จิตมันจะมีความสุขมาก จิตมันจะมีความสุขแทรกขึ้นมาแทรกขึ้นมาแต่อย่าไปหลงมันนั่นแหละก็ให้ดูเฉยๆนะ มันปรุงแต่งของดีขึ้นมาแล้วก็ดูไปอย่าไปปรุงแต่งต่อว่าเอ๊ะจะรักษายังไงให้มันนานๆอย่าไปปรุงอย่างนั้นให้ดูทันให้จิตนี้ถ้าจิตนี้มันมาก็ให้ดูให้ทัน นะปรุงแต่งมาแล้วก็ดีแล้ว แบบนี้แหละนะ แบบนี้มันเป็นลักษณะของจิตโสมนัสที่เกิดกับปีติที่ผุดขึ้นมา ปีตินั้นก็จะ ทำให้รูปของเราเปลี่ยนแปลงไป นะก็คือมีลักษณะเย็นๆอะไรต่างๆ ทั่วร่างกายขึ้นมา อย่างนี้ ถ้ามันมีปีติอย่างนี้นะมันก็จะเกิดปัสสัทธิขึ้นมาจิตใจมันก็จะเบาสบายมากเย็นโล่งมากสบาย เบานะ อันนี้เรียกว่าปัสสัทธิสงบ เบาละหุตาจิตจะไม่หนักเลยฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติไปแล้วหรือว่าฝึกไปแล้วมันหนักๆเนี่ย มันหนักๆเนี่ย อันนี้ไม่ถูก นะมันจะเบามากจิตจะเบาอันนี้เขาเรียกว่าละหุตา แล้วก็มุทุตาอ่อน อ่อนจิตจะอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง จะอ่อนมากจะอ่อนโยน เราจะเห็นได้ชัดจะเห็นได้ชัดเลยว่าจิตใจของเราอ่อนโยนลงอ่อนโยนลงเราไม่มองที่จิตก็ได้เรามองถึงสิ่งที่เรามองเห็นก็ได้ ต้นไม้จะงามขึ้นจะสวยขึ้น นะคนที่มันเคยน่าเกลียดในสายตาเรามันจะดูสวยขึ้น นะ คนที่มันเราไม่เคยมองเขาดีๆเลยสมัยก่อนมันจะมองดีขึ้นจิตมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าจิตมันอ่อน นะมุทุตา แล้วก็นิ่มนวล ควรแก่การงาน ควรแก่การงานก็เรียกกัมมัญญตา ควรแก่การงานไม่ใช่แข็งทื่อๆอะไรอย่างเงี้ยมันอ่อนแล้วพอมันอ่อนเสร็จมันจะดูกว้างๆเห็นกายเห็นใจ ฉะนั้นเวลามีกายเปลี่ยนแปลงยังไง นะมันกายเคลื่อนไหวยังไงจิตสติก็จะระลึกขึ้นมารู้ จิตใจเคลื่อนไหวยังไงก็จะรู้ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าจิตที่มีกัมมัญญตา ควรแก่การงาน มันจะดูกว้างๆโล่งไปหมดแล้วมันก็พอกายไหวขึ้นมามันก็จะรู้สึกขึ้นมา พอจิตใจไหวขึ้นมามันก็จะรู้สึกขึ้นมามันเป็นสติที่อัตโนมัติมากแล้วเกิดกับสัมมาทิฏฐิอย่างที่บอกแล้ว คือ เกิดโดยที่เราไม่ได้จงใจจะให้เกิด พวกนี้นะวิปัสสนาเนี่ยจะใช้จิตที่มีกำลังมากที่สุดก็เรียกว่าจิตประเภทอสังขาริก จิตที่ไม่ต้องการปรุงแต่งเพราะว่าถ้าใช้การปรุงแต่งอยู่มันเป็นอภิสังขาร จิตพวกวิปัสสนานี่จะใช้จิตพวกอสังขาริกเป็นจิตที่มีกำลังจึงจะดูกายดูใจได้จริง อสังขาริกคือเกิดเอง หน้าที่ของเราคือดูให้จำสภาวะได้แล้วมันจะเกิดเอง พวกนี้ เนี่ยกัมมัญญตา นะลักษณะจิตกัมมัญญตาก็คือมันจะดูกว้างๆสบายๆพอกายเคลื่อนไหวปั๊บมันจะลึกขึ้นมาไม่ใช่ดูกายเพ่งอยู่ตลอดนะไม่ใช่เพ่งกายแต่มันจะดูเป็นบางขณะเท่านั้นที่กายมันเปลี่ยนแปลงไป จิตก็เหมือนกันเวลาที่จิตไหวตัวปั๊บมันก็จะรู้แม้แต่นอนฝันก็จะรู้เวลาจะหลงไปฝันมันก็จะรู้บางทีหลงไปฝันไปแล้ว พอมันรู้สึกขึ้นมาโกรธขึ้นมามันก็จะรู้ก่อนนะ ในฝันก็รู้ได้เหมือนกัน ในฝันแม้แต่นอนหลับเนี่ยเวลาจิตกายพลิกอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกตัวเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าจิตมันควรแก่การงาน ไม่ได้บังคับอะไรเลยด้วยมันเกิดขึ้นมาเองของมัน นะกัมมัญญตา อย่างเงี้ย นิ่มนวลควรแก่การงานคล่องแคล่วจิตนี้จะว่องไวคล่องแคล่วตรง นะไม่มีการที่จะบอกว่าอะไร พลิกแพลงไม่มีลูกพลิกแพลง นะไม่มีการแก้ วิธีแก้คือไม่แก้ โดยส่วนใหญ่ของเรา วิธีแก้คือยังไงนะใช่ไหมเวลาจิตมันทื่อๆก็ดีอะไรก็ดีนะเอ๊ะวิธีแก้คือยังไงนะ ถ้าเป็นจิตกุศลก็คือวิธีแก้คือไม่แก้คือรู้มันปั๊บมันก็เป็นกุศลขึ้นมาจิตที่เป็นอกุศลมันก็ดับลงไป จิตสองดวงมันเกิดด้วยกันไม่ได้ก็แค่นี้เองเป็นเหตุผลที่ง่ายที่สุดแล้ว นะวิธีแก้ก็คือไม่แก้ก็คือรู้มัน ถ้าเราไปแก้เราก็หลงตามตัณหาที่ไปคอยแก้มันหลงตามโทสะที่ไม่ชอบอันนั้นก็เลยไปแก้ นะหลงตามตัณหาที่ชอบอันนี้ก็เลยไปเอาไว้นานๆเนี่ยมันก็จิตอกุศลเอาไปกิน หน้าที่ของเราก็คือรู้มันไปพอรู้ปั๊บ จิตมันคนละดวงกันอยู่แล้วอกุศลดับกุศลก็มาก็แค่นั้นเอง เป็นหลักการที่ง่ายๆเองตามหลักของอภิธรรมทั่วไป ในการปฏิบัตินะ เราก็ปฏิบัติอย่างนี้แหละธรรมดาธรรมดา นะ พอจิตมันชินมากขึ้นมันก็จะเกิดเองอัตโนมัติอัตโนมัติมากขึ้นไปเรื่อยๆหน้าที่ของเราก็ทำเหตุ ทำเหตุก็คือ ดูกายดูใจที่เป็นปัจจุบันไปเรื่อยๆ นะ จำพระสูตรนี้โอฆตรณสูตรนี้ก็กล่าวถึงข้อปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง ที่เทวดาเขาถามว่า พระผู้มีพระภาคนั้นข้ามโอคะได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าเราไม่พักไม่เพียร ข้ามโอคะได้แล้ว ฉะนั้นถ้าใครอยากข้ามโอคะนะก็ต้องแบบไม่พักไม่เพียรนี่แหละคือไม่หลงไป ตามอำนาจของกิเลสแบบเดิมๆแล้วก็ไม่หลงไปสร้างอภิสังขารใหม่ๆขึ้นมาด้วย นะ ฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมนี้ต้องให้ระลึกถึงพวกนี้บ่อยๆนะครับไม่อย่างนั้นแล้ว ก็เรามีตัณหาน่ะรักตัวเองอยากจะพ้นทุกข์ก็ไปทำตามมันอย่างเงี้ย มันก็เข้าล็อกเขาอีกแล้ว กลายเป็นคนดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆท้ายที่สุดก็ต้องมาทิ้งดีอีกนะซึ่งทิ้งดีนี่มันยาก ฉะนั้นเราต้อง ทำให้ถูกตั้งแต่ต้นก็คือรู้ทันการปรุงแต่งของจิต นะพอรู้ทันการปรุงแต่งของจิตมันก็จะเลิกปรุงแต่งพอเลิกปรุงแต่งมันก็จะค่อยๆปล่อยวางไปความสุขก็จะมากขึ้นตามลำดับ ซึ่งหาไม่ยากเลยนะความสุขก็อยู่ข้างในอยู่แล้ว นะถ้าคนปฏิบัติถูกต้องนี่จะเจอความสุขที่ เขาเรียกว่า ไม่ได้หามาจากที่ไหนนะไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำไป แล้วปัญญาต่างๆก็จะผุดขึ้นมาจากการปฏิบัติ ไม่เคยมีปัญญาอย่างนี้มาก่อนเลยนะไม่เคยคิดว่าจะคิดอย่างนี้ได้มันก็คิดขึ้นมา โอ้มันรู้นะก็อย่าไปหลงปัญญาหลังนั้น นะหน้าที่ของเราดูไปอย่างเดียว มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาก็รู้โอ้เป็นอย่างนี้ บางทีปัญญาบางอย่างก็ผุดขึ้นมาให้เห็นถึงว่าโอ้ทุกอย่างนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าหมดเลยนะไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลทำให้เรามีความปลื้มปีติอยู่ 2-3 วันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเราอย่าไปหลงมันอย่าไปหลงว่าบรรลุแล้วมั้งอย่ามั้งอย่างนั้นนะ ถ้าเราคิดอย่างนั้นก็ให้รู้ว่านี่มันหลงไปคิดแล้วอย่างนี้แค่นั้นเอง นะถ้ามันมีความสุขอย่างนั้นเราก็ดูไปมีความสุขมีความสุขมีความสุขอย่างนี้ ปัญญาพวกนี้นะในการปฏิบัติมันจะมาอยู่เรื่อยๆจะผุดขึ้นมาเรื่อย ก็อย่าหลงมันก็แล้วกัน นะ ถ้าเรารู้วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะไม่หลงพวกนี้ง่ายๆนะ ไม่หลงสร้างอภิสังขาร แต่ถ้าคนไหนชอบหลงสร้างเนี่ยมันจะหลงอยู่เรื่อย นะครับ ฉะนั้นให้รู้ทันจิตที่มันหลงไปต่างๆ อยากจะรู้ว่ามันหลงไป ยังไงอะไรยังไงนี่นะก็คือถ้ามันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วเป็นประโยคขึ้นมาแล้วเป็นหน้าคนขึ้นมาแล้ว อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คือจิตที่มันหลงไปแล้ว ไม่ว่าจะฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีนะ ในหลักของวิปัสสนานี้ถ้าออกจากกายใจที่เป็นปัจจุบันเขาเรียกจิตหลงทั้งนั้นแหละ หน้าที่ของเราก็คือรู้ทันว่านี่มันหลงไปแล้วนี่มันหลงไปแล้ว แต่บางเรื่องนะ ในการทำงานที่ เราฝึกแบบวิปัสสนาเนี่ย การแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยจะผุดขึ้นมาให้เห็นวิธีแก้ที่ชัดเจนแจ่มแจ้งมาก ถ้าเกี่ยวกับงานเราสามารถจดไว้แล้วก็ไปทำตามได้การงานของเราจะได้รับการแก้ปัญหามากขึ้น ฉะนั้นการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยก็คือการแก้ปัญหาโดยไม่ต้องคิด แต่โดยส่วนใหญ่เวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ยเราชอบ เวลามีปัญหาขึ้นมาเราจะคิดแก้ปัญหาใช่ไหม แต่วิธีการแก้ปัญหาอีกประเภทหนึ่งคือแก้โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ ดีมากๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราใช้ไม่เป็นเพราะว่าเจริญวิปัสสนาไม่เป็น นะ อันนี้จะผุดขึ้นมาจากใจเราเลย นะ โดยส่วนใหญ่เราจะชอบแก้ปัญหาโดยใช้สมอง สมองนี่มันเกี่ยวเนื่องกับความคิด นะไม่ใช่ลักษณะของการเรียนรู้ที่เป็นปรมัตถ์แท้ๆถ้าเป็นปรมัตถ์แท้ๆมันจะผุดขึ้นมาจากใจเรา ผุดขึ้นมามันจะมีคำตอบให้ แต่ว่า ไม่เป็นไรละก็คือเรายังไม่คุ้นก็ใช้สมองไปก่อน นะใช้เหตุผลที่เรียนมาไปก่อนแต่ว่าอย่าไปเชื่อมั่นมันมากก็แล้วกันนะถ้าคิดว่ามันดีแล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันมากให้ใช้ไปก่อน ถ้าหัดภาวนาไปเรื่อยๆเราจะเห็นคำตอบอีกอันหนึ่งที่ไม่ผ่านการคิดเลย นะ มันจะผุดขึ้นมาจากใจเราเลยจะรู้ซึ่งจะเป็นคำตอบที่พื้นมากแล้วก็ เรียกง่ายมาก นะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยจริงๆเหตุผลเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ที่ไม่มีเหตุผลนั่นแหละซับซ้อน นะ มันซับซ้อนมากไม่มีเหตุผลเนี่ยนะเช่น เวลาที่ เราอยากได้อะไรจากใครหรือว่าจะคบคนนี้ด้วยรู้สึกว่าเอ๊ะ น่าจะได้อะไรจากเขาบ้างเช่นมหาอาจารย์ก็น่าจะได้ความรู้บ้างมันก็จะเกิดความซับซ้อนขึ้นมาในจิตว่าน่าจะพูดกับอาจารย์อย่างโน้นอย่างนี้อะไรพวกนี้นะเนี่ยให้หัดดูจิตพวกนี้เข้าไป เนี่ยเขาเรียกว่า จิตมัน ก็เรียกมันคบด้วยอะไรอยากได้อะไรบางอย่างเห็นไหมมันมีกิเลสเข้ามามันจะปรุง ลักษณะอาการแม้แต่ทางกายทางอะไรขึ้นมาให้มันดูดีขึ้นมาในสายตา แต่ถ้าเราไม่มีความคิดอย่างนี้เลยแล้วรู้ทันมันเข้าไปมันชีวิตมันจะธรรมดามาก นะมันเป็นเหตุผลที่ง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแต่ที่มันซับซ้อนเพราะว่าเรารู้ไม่ทันแล้วก็ เราไปปรุงตามอำนาจของมันแล้วก็เหตุผลพวกนั้นมันจึงลึกซึ้งและซับซ้อนมากซึ่งจริงๆแล้วไม่เคยเป็นเหตุผลจริงๆด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันเจือด้วยอคติ นะ แต่ไม่เป็นไรเรายอมรับกันได้ก็โอเคแล้วแต่ว่า ให้ฝึกมากขึ้นไปเรื่อยๆจะรู้ทันมัน นะ จริงๆเหตุผลนี่มันตื้นมากๆ นะเหตุผลที่แท้จริงนะ มันตื้นมากๆตื้นจนคิดไม่ถึง เพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรเลยมันมองมันก็เห็นแล้วไม่ต้องไปคิดมาก แต่โดยส่วนใหญ่เราต้อง จะหาเหตุผลมันต้องคิดใช่ไหม มันคิดมันก็เลยลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อย อย่างนี้ นะ นี่แหละสูตรนี้ ใช่ไหมวิธีการข้ามโอคะ ข้ามห้วงน้ำ ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติก็ การปฏิบัตินะ ง่ายจนคิดว่ายาก นะ ง่ายจนคิดว่ายากบางคนเนี่ย ฟังมาตั้งนานแล้วปฏิบัติไม่เป็นสักทีเพราะคิดว่ามันยาก มันไม่มีอะไรก็คือรู้สึกอะไรก็ดูลงไปแค่นั้นจริงๆนะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น นะ บางคนก็อะไรต้องรออาจารย์สอนเป็นตัวต่อตัวก่อนว่าจะยังไงอะไรจะถามก่อนว่ามันถูกหรือมันผิดอะไรพวกนี้ นะ จะถามก่อนว่ามันถูกหรือมันผิดอะไรพวกนี้ นะถ้ามันกลัวว่าอย่างนั้นน่ะดูไปเลยว่านี่มันคิดอย่างนี้เนี่ยแค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก นะ เอ๊ะดูแบบนี้จะถูกหรือเปล่าเนี่ยก็ดูลงไปว่ามันคิดอย่างนี้มันรู้สึกอย่างนี้มันกลัวผิดเห็นไหมเราก็จะเห็นว่ามันรู้สึกอย่างนี้เดี๋ยวสักหน่อยความรู้สึกจะเปลี่ยนไปเรื่อย เห็นไหม จะเห็นว่ามันเป็นไตรลักษณ์ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แค่นั้นแหละการปฏิบัติมันมีแค่นี้ เขาเรียกว่าง่ายจนคิดว่ายากไง แล้วก็ไปมองข้ามไปหมด ข้ามการปฏิบัติข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา ฉะนั้นถ้าเราไปถามครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติจนประสบความสำเร็จนะ ลองถามที่ว่าท่านจะบอกว่ามันยากหรือเปล่า นะลองไปถามดูไปถามครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติจนประสบความสำเร็จ นะครูบาอาจารย์ที่เรานับถือลองไปถามท่านดู ถามว่าการปฏิบัติธรรมยากไหมครับลองไปถามดู ท่านจะตอบว่ายังไง นะลองไปถามดูก็ได้ เพราะว่าจริงๆพระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้วว่ามันไม่ได้ยากอะไร นะวิธีการท่านก็บอกแล้วเหลือแต่คนปฏิบัติเท่านั้นเองนะ อย่างพราหมณ์เขาถามในคณกะโมคคัลลานะที่บอกว่าเอ๊ะทางก็บอกไว้ชัดๆอยู่แล้วเนี่ยนะให้มา ทำจิตมีศีลก่อนแล้วก็ไปฝึกให้มีสติสัมปชัญญะให้มากขึ้นมีสัมมาสมาธิอะไรพวกนี้เอ๊ะมันก็ง่ายอยู่นะ น่าจะบรรลุกันหมดเลยทำนองนี้ เห็นไหม พราหมณ์เขาถึงสงสัยไงเพราะว่า มันชัดแล้วก็มันง่าย นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ ชอบไปปรุงแต่งนะ แต่ลักษณะการปฏิบัติของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะชอบยากๆก็ได้นะชอบยากๆก็ได้เหมือนกัน ชอบยากๆนี่เหมาะสำหรับคนมีกิเลสเยอะเขาเรียกว่าพวกทุกขาปฏิปทา นะชอบยากๆเช่นว่า เป็นคนที่ ง่วงนอนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยง่วงจังง่วงจังง่ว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 งเหลือเกินอย่างเงี้ย คนนี้ก็อาจจะอะไรเขาเรียกปฏิบัติโดยทำนองทุกขาปฏิปทาหน่อยคือมันให้มันลำบากเข้าไว้คือ อดหลับอดนอนไปเลยอย่างเงี้ยเพราะว่ามันนอนเหลือเกินเนี่ยใช่ไหมกิเลสมันเยอะ คือบางคนเนี่ยกิเลสมาก ถ้าราคะมากๆบางคนก็ต้องใช้วิธีบางอย่าง นะอันนี้เขาเรียกว่าพวกทุกขาปฏิปทา โทสะมากๆก็ต้องใช้วิธีการบางอย่าง มีราคะก็ทำราคะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ขอเดินทั้งคืนเลยก็แล้วกันทำนองเนี้ย นะให้มันหายไปเลยหรือว่าให้มันตายไปข้างหนึ่งเลยทำนองเนี้ยอย่างน้อยทำนองเนี้ย พวกนี้เขาเรียกว่าพวกทำแบบทุกขาปฏิปทา นะ จะเป็นพวกที่มีกิเลสมากแต่ว่าจะบรรลุช้าบรรลุเร็วนี่อยู่ที่การมีสติสัมปชัญญะไม่ได้อยู่ที่การไปทำ นะถ้าเราทำแบบนั้นเช่นเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนแล้วก็มีสติสัมปชัญญะดีก็ทำไปไม่เป็นไร นะ เขาวัดกันที่การมีสติสัมปชัญญะ ไม่ใช่ไปทำตามตัณหานะไม่ใช่ไปทำตามทิฏฐิต้องดูด้วย นี่เขาเรียกว่าพวกทุกขาปฏิปทา ฉะนั้นพระเถระในยุคเก่าๆ ถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎกนะก็จะมีบางรูปที่ท่านทำแบบนี้แบบอุกฤษอ่ะแบบ จะปฏิบัติแบบเอาเป็นเอาตายเลยทำนองนี้แต่จะมีไม่เยอะนะอย่างนี้จะมีไม่กี่รูปหรอกนะ จะมีไม่กี่รูปแต่ นะแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยถ้าอย่างธุดงค์ก็ต้องพระมหากัสสปะ อย่างนี้ หรือว่าถ้าท่านที่ไม่นอนเลยอะไรเลยก็จะมีบางท่านเท่านั้นเองมีไม่กี่รูปนะก็จะมีบอกเอาไว้ว่าท่านไหนบ้างที่จะทำแบบนั้น นะ คือถ้าบางท่านที่ต้องการแบบอุกฤษก็ทำได้แต่ว่าเขาไม่ได้วัดกันที่ว่าวิธีการมันอุกฤษ หรือว่าวิธีการมันแปลกพิสดารขนาดไหนเขาวัดกันที่สติสัมปชัญญะ นะเหมือนกันถ้าเราเดินแล้วสติมันเกิดดีนะ เดินไปแล้วหลงไปคิดอีกแล้วมีสติขึ้นมา เดินไปเอ้ามีสติมีสติอย่างนี้บ่อยๆก็ควรเดินแหละจะเดินทั้งวันก็ได้ถ้ามันมีสติบ่อยอย่างนั้นนะ บางคนเดินไปแล้วไม่รู้อะไรเลยมึนตึ๊บอย่างนี้ก็ไม่ควรแล้วอย่างนั้นแหละไปหานั่งดีกว่า น่าจะไปตามชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาเดินก็เรื่องของเขาแหละ นะ เราก็ควรจะนั่งนั่งแล้วก็โอ้สติเกิดบ่อยสัมปชัญญะเกิดบ่อยก็ใช้นั่ง ฉะนั้นอย่าให้ เขาเรียกความคิดหรือว่าทิฏฐิมายึดเอาเราว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ให้อยู่ที่สติสัมปชัญญะเป็นหลัก เนี่ยนะ ทุกขาปฏิปทา อีกพวกหนึ่งก็อาจจะสุขาปฏิปทาสุขาปฏิปทานี่พวกไม่มีกิเลสมากนักก็มีเหมือนกันแต่ว่ากิเลสเบาบางหน่อย ไม่ทุกข์เพราะกิเลสมากนัก โดยปกตินี้คนที่ สนใจธรรมะเนี่ยนะจะมีกิเลสไม่ค่อยมาก คือหมายถึงว่าทุกข์อะไรต่างๆไม่ค่อยมากเท่าไหร่ นี่พูดถึงว่า เทียบกับคนที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรนะ ฉะนั้น คนโดยส่วนใหญ่พวกนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากก็ได้ ปฏิบัติแบบสุขาปฏิปทาไปเลยก็ได้ สุขาปฏิปทาก็คือปฏิบัติแบบสบายๆเท่าที่ตัวเองทำได้นี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่ขี้เกียจนะคำว่าเท่าที่ตัวเองทำได้นี่หมายถึงว่าไม่ต้องไปสร้างรูปแบบสร้างอะไรขึ้นมาให้ดูลงไปตรงๆเลย อย่างนี้กายเป็นยังไงจิตใจเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงเวทนาเป็นยังไงคือกายเวทนาจิตธรรมมันเป็นยังไงก็ดูไปเลย อันนี้ ก็จะเป็นสุขาปฏิปทา แต่ว่า คนนี้บรรลุช้าบรรลุเร็วก็อยู่ที่สติสัมปชัญญะอีกเหมือนกัน นะ ฉะนั้นถ้าไม่สร้างไม่อะไรขึ้นมาเลยแล้วมีสติสัมปชัญญะดีก็ ทำแบบนั้นไป นะแต่บางคนกิเลสมากอย่างที่บอกบางทีก็ นั่งเป็นง่วงหรือว่าอะไรหลับทุกทีอะไรพวกนี้ต้องมีวิธีการแหละใช่ไหม